เมื่อโลกอนาคตมีกฎอยู่ว่า ใครที่มีอายุตามเกณฑ์ที่กำหนดและยังโสดอยู่จะถือว่าผิดกฎหมาย พวกเขาจะถูกพาไปยังโรงแรมแห่งหนึ่งที่อยู่บนเกาะ และมียามเฝ้าอยู่ตลอดเวลา และไม่มีทางหนีรอดได้เลย พวกเขาจะต้องหาคู่ภายใน 45 วันเท่านั้น หากครบกำหนดและยังหาคู่ไม่ได้ พวกเขาจะถูกเปลี่ยนกลายเป็นสัตว์ตามที่พวกเขาเลือก หากไม่เลือกก็จะต้องตาย สวัสดีค่ะ พบกับ สปอยมูวี่ วันนี้แอดมีหนังเรื่อง The Lobster มาสปอยเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ โดยหนังได้เปิดเรื่องมาที่เดวิดพระเอกของเรื่อง เขาเคยแต่งงานมาแล้ว และเขามีภรรยาเหมือนกันคือสายตาสั้น แต่ภรรยาของเขาก็กลับนอกใจไปมีคนใหม่ เธอได้หาแฟนใหม่ที่มีสายตาสั้นเหมือนกัน เดวิดจึงโสด และทางการก็นำตัวเขามายังโรงแรม เพื่อให้เขาหาคู่ภายใน 45 วัน ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสัตว์ทันที เดวิดได้พาหมาที่ชื่อบ๊อบมาด้วย ซึ่งหมาตัวนี้ก็เป็นพี่ชายของเขานั่นเอง พี่ชายของเขาตอนที่ยังเป็นคนอยู่ เขาไม่สามารถหาคู่ได้ภายใน 45 วัน เขาจึงถูกเปลี่ยนกลายเป็นหมาดังที่เห็น เพราะบ๊อบเลือกที่จะกลายเป็นหมานั่นเอง และการแปรสภาพคนให้กลายเป็นหมานั้น มันก็สยดสยองมาก เมื่อเขามาถึงที่โรงแรม เขาก็โดนบังคับให้เซ็นสัญญายินยอม และกรอกประวัติ เจ้าหน้าที่อธิบายเรื่องการหาคู่ให้กับเดวิด ที่นี่จะต้องหาคู่ที่มีความเหมือนกันเท่านั้น มีสิ่งที่เหมือนกัน อย่างเช่น เดวิดสายตาสั้น ก็จะต้องหาคู่ที่สายตาสั้นเหมือนกันเท่านั้น เขาจึงบอกเจ้าหน้าที่ไปว่าเขาเคยมีภรรยาแล้ว แต่ภรรยาของเขาก็ทิ้งเขาไปมีคนใหม่ แล้วก็คนใหม่ของเขานั้นก็สายตาสั้นเหมือนกัน เขาจึงโสด หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้พาเดวิดมายังห้องพัก ในขณะนั้นเอง เขาก็ได้เห็นคนนอนเรียงกันอยู่บนถนน เพื่อรอกลายสภาพเป็นสัตว์ พวกเขาเหล่านั้นเป็นคนโสดที่พยายามจะหนีออกจากโรงแรมนั่นเอง สักพักผู้จัดการโรงแรมก็เข้ามาหาเดวิดพร้อมกับสามีของเธอ เธออธิบายกฎให้กับเดวิดฟัง และถามเดวิดไปว่าเขาอยากเป็นสัตว์อะไร ถ้าหากหาคู่ไม่ได้ภายใน 45 วัน เขาจึงบอกไปว่าเขาอยากเป็นล็อบสเตอร์ เพราะมันมีอายุถึง100 ปี แถมยังอิได้ไม่จำกัดอีกด้วย พอพูดจบ ผู้จัดการโรงแรมก็ให้พ่อบ้านแม่บ้านใส่กุญแจมือเขาไว้ เพราะที่นี่มีกฎอยู่ว่าห้ามช่วยเหลือตัวเองโดยเด็ดขาด ถ้าไม่อย่างนั้นจะถูกลงโทษ และคืนนั้นทั้งคืนเขาก็ใช้ชีวิตแบบทุลักทุเลมาก พอตกรุ่งเช้าก็ถึงเวลารับประทานอาหาร เขาสังเกตเห็นสาวๆที่อยู่ในนี้ แต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป มีหญิงสาวคนหนึ่งหน้าตาดี แต่เลือดกำเดาของเธอนั้นไหล ปรากฏว่านั่นคือเอกลักษณ์ของเธอ และเธอจะต้องหาคู่ที่มีเลือดกำเดาไหลคล้ายกับเธอ สักพักก็มีคนเข้ามาใหม่ เหมือนกับเดวิดเข้ามาทักทายเขา คนอ้วนชื่อว่าโรเบิร์ต คนผอมชื่อว่าจอห์น พวกเขาชวนเดวิดออกไปชมวิวข้างนอก แล้วทั้ง3คนก็กลายเป็นเพื่อนกัน ต่อมาทางโรงแรมได้เชิญผู้ที่เข้ามาใหม่มาสัมภาษณ์และแนะนำตัวว่าเป็นใครมาจากไหน จอห์นได้เล่าเรื่องของตนเองให้เพื่อนๆฟังว่า พ่อแม่ของเขานั้นหย่าร้างกัน พ่อแม่จึงต้องมาหาคู่ใหม่ แม่ของเขานั้นทำภารกิจล้มเหลว ตามหาคู่ไม่ทันกำหนด แม่ของเขาจึงถูกกลายสภาพไปเป็นหมาป่า ต่อมาเจ้าหน้าที่ในสวนสัตว์ก็ได้พาแม่ไปไว้ในสวนสัตว์ ด้วยความที่เขาคิดถึงแม่มาก เขาจึงไปหาแม่ และถูกหมาป่ารุมทำร้าย แต่หมาป่าตัวหนึ่งที่ไม่ทำร้ายเขา เขาจึงคิดว่าหมาป่าตัวนั้นเป็นแม่ของเขาแน่ๆ และด้วยเหตุการณ์นั่นเอง มันจึงทำให้ขาของเขาได้รับบาดเจ็บ เพราะโดนหมาป่ารุมกัด และต้องเดินกระโผลกกระเพกตั้งแต่นั้นมา พอเล่าจบทุกคนต่างปรบมือและให้กำลังใจเขา พอตกกลางคืนก็มีกิจกรรมเต้นรำเพื่อให้คนโสดได้หาคู่จากงานเต้นรำนี้ เดวิดก็ไม่รอช้า ตรงเข้าไปหาสาวที่มักจะมีเลือดกำเดาไหล เขาชวนเธอเต้นรำ พอเต้นไปได้สักพัก เลือดกำเดาของเธอก็ไหลออกมาและเลอะเสื้อของเดวิด เขาจึงรู้สึกว่าคนนี้น่าจะไม่เหมาะกับเขาแล้วล่ะ ส่วนจอห์นได้ชวนสาวที่ชอบกินบิสกิตมาเต้นรำด้วย แต่เขาก็ไม่ถูกใจ ส่วนโรเบิร์ตเขาก็เข้าไปชวนสาวที่มีท่าทางเย็นชามาเต้นรำด้วย แต่เขาก็ไม่ชอบใจเช่นกัน เพราะเธอไม่มีอะไรเหมือนเขาเลย ในวันต่อมาโรงแรมก็มีกิจกรรมเก็บแต้ม กฎก็มีอยู่ว่าหากใครล่า The Loner ได้1คน จะให้อยู่ต่อ1วัน และพวก Loner นี้ก็คือคนที่เคยอยู่โรงแรมนั่นเอง และหนีไปอยู่ในป่า เพราะไม่อยากเปลี่ยนกายสภาพเป็นสัตว์นั่นเอง แถมพวกเขายังหนีออกจากป่านี้ไม่ได้อีกด้วย ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ และต้องเอาชีวิตรอดจากพวกคนโสดที่มาตามล่าพวกเขา พวกคนโสดที่มาตามล่า Loner จะได้รับอนุญาตให้ใช้ปืนไฟฟ้าในการไล่ยิงพวกเขาได้ ยิงได้มากเท่าไหร่ ก็จะได้วันเพิ่มมากเท่านั้น และพวกเขาก็จะได้มีวันที่หาแฟนเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ายังหาคู่ไม่ได้ พวกคนโสดก็จะต้องมาล่า Loner ให้ได้มากที่สุดเพื่อเอาตัวรอด และในวันนั้นทั้งวัน เดวิดก็ไม่สามารถล่าใครได้เลย พอเขามาถึงโรงแรม แม่บ้านคนสวยก็ได้เข้ามาบริการกับเดวิด พวกแม่บ้านจะคอยบริการให้ มันเป็นบริการของโรงแรม เพราะจะได้กระตุ้นให้พวกคนโสดอยากมีคู่ไวๆ แต่ห้ามช่วยตัวเองเด็ดขาด และในวันต่อมา โรเบิร์ตถูกจับได้ว่า เขาแอบช่วยตัวเอง จึงโดนพนักงานโรงแรมจับมาทำโทษโดยการนำมือของเขาไปจุ่มที่เครื่องปิ้งขนมปังที่ร้อนมากๆ และในวันต่อมาคนโสดก็ต้องออกไปล่า loner อีกครั้ง เดวิดได้นั่งข้างผู้หญิงที่ชอบบิสกิต เธอพยายามชวนเดวิดคุย เพราะวันของเธอนั้นใกล้หมดแล้ว เธอเสนอให้เดวิดไปว่าจะจัดหนักให้เขาถ้าเขามาคบกับเธอ แต่เดวิดก็ไม่สนใจ พอเป็นแบบนั้นเธอก็บอกกับเดวิดไปว่า ถ้าฉันหาแฟนไม่ได้ ฉันจะยอมโดดตึก ฉันไม่ยอมเปลี่ยนเป็นหมาแน่นอน และในวันต่อมา ขณะที่จอห์นเล่นน้ำอยู่นั้น เขาก็เห็นสาวที่มักมีเลือดกำเดาไหลเล่นน้ำอยู่ข้างๆ เขาก็คิดแผนชั่วร้ายออก เขาเอาหน้าตัวเองไปโขกกับขอบสระให้เลือดกำเดาของตัวเองนั้นไหล จากนั้นก็แกล้งทำเป็นว่า ตัวเองนั้นมักมีเลือดกำเดาไหลอย่างไม่รู้ตัว และพักนี้เป็นบ่อยมาก สาวที่เลือดกำเดาไหลจึงเข้าไปคุยกับเขา และทั้งสองคนก็ได้ลงเอยกัน ที่โรงแรมมีการจัดพิธีแต่งงานให้กับสองคนอย่างหรูหรา พวกเขาจึงถูกส่งตัวไปยังห้องที่หรูที่สุดในโรงแรม และได้รับบริการอย่างดี ในเช้าวันต่อมาสาวที่ชอบกินบิสกิตก็ได้กระโดดตึกตาย ตามที่เธอเคยบอกเอาไว้ ต่อหน้าต่อตาของสาวเย็นชา เพราะเธอไม่เคยมีความรู้สึกใดๆ มาตั้งแต่เกิด เพราะเธอเห็นคนตายต่อหน้าจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ส่วนทางด้านของเดวิด เขามีเวลาอยู่ที่โรงแรมเพียงแค่ 7 วันเท่านั้น ก่อนที่เขาจะถูกเปลี่ยนเป็นสัตว์ เขาจึงแกล้งไร้อารมณ์ และเข้าไปคุยกับสาวที่ไร้อารมณ์ ทั้งสองคนเริ่มคุยกัน ในวันต่อมาขณะที่สาวไร้อารมณ์กำลังแช่อ่างน้ำอยู่นั้น เดวิดก็เข้ามาหาเธอ เธอจึงทดสอบเดวิดว่าเขาไร้อารมณ์เหมือนเธอจริงๆหรือเปล่า โดยการแกล้งสำลักน้ำและแกล้งตายในอ่าง เดวิดที่เห็นดังนั้น ก็นั่งมองเธออย่างไร้เยื่อใย เพราะเขารู้ดีว่าเธอจะต้องแกล้งตายแน่ๆ พอเป็นแบบนั้นสาวไร้อารมณ์ก็ยอมเป็นคู่ของเดวิด และแล้วทั้งสองคนก็ตัดสินใจแต่งงานกัน และพวกเขาก็ถูกนำตัวมายังห้องสุดหรูของโรงแรม พอพวกเขาได้อยู่ด้วยกัน สาวไร้อารมณ์ก็เห็นการแสดงอารมณ์ของเดวิด สาวไร้อารมณ์จึงทดสอบเดวิดขั้นสุดท้าย เธอไปเตะหมาของเขาที่เป็นพี่ชายของเดวิดต่อหน้าต่อตาเขา เดวิดก็ทำเป็นไม่สนใจ แต่สุดท้ายแล้วพอเขาได้อยู่ในห้องน้ำเขาก็ร้องไห้ออกมาทันที สาวไร้อารมณ์จึงจัดการลากคอเดวิดไปหาผู้จัดการโรงแรม แต่เดวิดก็จัดการเธอด้วยปืนไฟฟ้า พอดีแม่บ้านเข้ามาเห็นเหตุการณ์ เธอจึงบอกกับเขาไปว่า เธอจะปิดปากเงียบ เดวิดจึงขอให้แม่บ้านช่วยลากหญิงสาวไปในห้องที่เปลี่ยนสภาพกลายเป็นสัตว์ของโรงแรม แม่บ้านก็พยายามช่วยเขาอย่างเต็มที่ พอเดวิดจัดการเสร็จ เขาก็รีบวิ่งเข้าในป่า และเข้าไปร่วมกับพวก loner ในตอนแรกเขาคิดว่าพวกนี้คือคนดี แต่กลับไม่ใช่เลย หัวหน้ากลุ่มที่นี่ก็ตั้งกฎบ้าๆไม่ต่างกัน เธอจะลงโทษผู้ที่มีความรู้สึกรัก หรือมีความสัมพันธ์กันเองในกลุ่ม เพราะเธอเกลียดกฎในโลกนี้ที่ตั้งขึ้นมาแบบบ้าๆบอๆ เธอจึงต่อต้านมัน เมื่อเข้าใจกฎของกลุ่มแล้ว เดวิดก็เข้าร่วมกลุ่ม Loner และในกลุ่มนี้ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่บังเอิญสายตาสั้นเหมือนกับเดวิด ทั้งสองคนได้พบกัน ก็เกิดตกหลุมรักกันทันทีตั้งแต่แรกเห็น แต่ด้วยกฎของ Loner พวกเขาจึงทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ ทั้งสองคนจึงต้องแกล้งคุยกันเสมือนว่าเป็นเพื่อน และในวันนั้นเองตอนที่โรงแรมจัดให้คนโสดออกมาล่า Loner เดวิดก็บังเอิญไปเจอเข้ากับโรเบิร์ตอีกครั้ง เดวิดเสนอที่จะช่วยเขา แต่โรเบิร์ตก็ไม่ฟัง เพราะว่าโรเบิร์ตนั้นเหลือเวลาเพียงแค่2วันเท่านั้นเอง เขาเลยจะฆ่าเดวิดเพื่อเอาวันเพิ่ม แต่ทันใดนั้นสาวสายตาสั้นก็วิ่งเข้ามาแทงขาของโรเบิร์ตและช่วยเดวิดเอาไว้ และในตอนนั้นเอง แม่บ้านก็ได้นำของมาให้หัวหน้า Loner ปรากฏว่าเธอคือ spy ที่หัวหน้า Loner ส่งไปสอดแนมในโรงแรมนั่นเอง และในทุกครั้งที่เสบียงหมด พวก Loner ก็จะปลอมตัวเป็นคู่รักเข้าไปในเมืองเพื่อหาเสบียง และในวันนี้เป็นเวรของเดวิด เขามากับสาวสายตาสั้น และในช่วงที่เดวิดกำลังยืนอยู่คนเดียวอยู่นั้น รปภ.ที่เห็นก็เข้ามาหาเขา และจะจับเขาไปลงโทษ พอดีสาวสายตาสั้นเดินเข้ามา และทำท่าทางเป็นคู่รักกัน รปภ.เลยปล่อยทั้งสองคนไป หลายวันต่อมา พวก Loner ได้เข้าจู่โจมโรงแรม พวกเขาจับผู้จัดการเป็นตัวประกัน หัวหน้า Loner อยากลองใจว่าทั้งสองคนนี้รักกันจริงๆหรือเปล่า เลยให้สามีของผู้จัดการยิงเธอทิ้งซะ ถ้าเขาอยากรอด สามีของผู้จัดการไม่ลังเลเลยทีเดียว เขาเหนี่ยวไกออกไปทันที แต่ทว่าในปืนนั้นกลับไม่มีกระสุน หัวหน้า Loner พอใจกับผลงานมาก เธอแค่อยากพิสูจน์ และเธอก็ได้รู้ว่าขนาดผู้จัดการยังแกล้งรักกัน เพราะไม่อยากกลายเป็นสัตว์นั่นเอง และที่พวก Loner เข้ามาจู่โจมในโรงแรมครั้งนี้ ก็เพื่ออยากให้พวกที่มีคู่แตกคอกันนั่นเอง ส่วนทางด้านของเดวิดก็ทำตามแผนของ Loner เขาเข้าไปหาจอห์นที่แต่งงานกับสาวเลือดกำเดาไหล เดวิดได้เปิดเผยว่าจอห์นแกล้งเลือดกำเดาไหล เพราะว่าอยากรอดและไม่อยากกลายเป็นสัตว์ นั่นจึงทำให้ทั้งสองคนเริ่มแตกคอกัน พอพวก Loner สำเร็จตามเป้าหมายแล้ว พวกเขาก็เข้าไปในป่าตามเดิม หลายวันต่อมาเดวิดและสาวสายตาสั้นได้แอบมากิ๊กกันที่ลับสายตาคนอื่น ทั้งสองคนวางแผนว่าจะหนีออกจาก Loner แต่แล้วความก็แตก หัวหน้ากลุ่มกลับรู้เข้าซะก่อน เธอจึงพาสาวสายตาสั้นเข้าไปในเมืองเพื่อรักษาตา เธอจะได้คู่กับเดวิดไม่ได้ สาวสายตาสั้นก็ยอมทำตามหัวหน้ากลุ่ม แต่ความจริงแล้วนี่มันไม่ใช่การรักษาตา แต่หัวหน้ากลุ่มกลับพาเธอมาทำให้ตาบอด พอสาวสายตาสั้นรู้ เธอก็พยายามจะแก้แค้นหัวหน้ากลุ่ม เธอเกือบจะทำสำเร็จแล้ว แต่ทว่าแม่บ้านก็เข้ามาขวาง และถูกสาวสายตาสั้นจัดการแทน หัวหน้ากลุ่มก็ไว้ชีวิตเธอและปล่อยเธอไป เธอจึงกลับไปหาเดวิดและแกล้งทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเดวิดก็รู้อยู่ดีว่าเธอนั้นตาบอดไปซะแล้ว เดวิดสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเธอไป เพราะว่าเขานั้นรักเธอจริงๆ และจะคอยดูแลเธอตลอดไป พวกเขาพยายามหาอย่างอื่นที่เหมือนกัน จะได้กลับไปอยู่ในเมืองด้วยกันได้ แต่มันก็ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย และในคืนนั้นเอง เดวิดก็ใช้ปืนไฟฟ้ายิงไปที่หัวหน้ากลุ่ม และจับเธอมัดเอาไว้ให้ฝูงหมาป่าแทะ เดวิดและสาวตาบอดได้พากันหนีกลับมาในเมือง ทั้งสองคนมานั่งกินข้าวกันที่ร้านแห่งหนึ่ง และในตอนนี้เดวิดก็คิดว่าจะทำให้ตัวเองนั้นตาบอด เพราะเขาจะได้ใช้ชีวิตเหมือนกับหญิงสาว เขาได้เข้าไปในห้องน้ำและกำลังจะใช้มีดแทงตาให้บอด และหญิงสาวตาบอดก็นั่งรอเดวิดอยู่ที่โต๊ะ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง ก็จบลงแบบให้คนดูตั้งคำถามว่า เดวิดจะแทงตาตัวเอง เพื่อจะได้อยู่กับหญิงตาบอดจริงหรือไม่ เขารักเธอจริงๆ และจะใช้ชีวิตแบบตาบอดไปตลอดชีวิตได้จริงหรือเปล่า เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นเดวิด เพื่อนๆกล้าพอที่จะแทงตาตัวเอง เพื่อให้เหมือนกับคนที่เพื่อนๆบอกว่ารักหรือไม่ หรือจริงๆแล้วเพื่อนๆอาจจะทิ้งเธอคนนี้ไป เพื่อไปหาคนใหม่ที่ดีกว่า ก่อนจากกันแอดขอฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วแอดจะหาหนังสนุกๆมาสปอยให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ